สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิลาวัณย์ นัยนา จากโรงเรียนวัดปัญจทายิกาวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะนำเสนอกิจกรรมเสริมความรู้รวบยอดสู่การทดสอบระดับชาติ ในวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะ คือเรื่องตารางฐานเสียงเด็กๆคะค่ะโดยครูเอนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีตารางมหัศจรรย์นะคะอยู่หนึ่งตารางนะคะแทนแทนเห็นไหมคะตารางมหัศจรรย์นี้ช่วยให้เด็กๆค่ะจะได้ไม่ลืมอักษรสามหมู่นะคะแล้วก็เด็กๆลืมไปแล้วใช่ไหมว่าอักษรสามหมู่มีอะไรบ้างนะ ค่ะนอกจากนี้นะคะยังช่วยในการผันอักษรผันวรรณยุกต์ด้วยนะคะค่ะสำหรับวรรคที่หนึ่งเลยนะคะวรรคกะค่ะเด็กๆดูในตารางมหัศจรรย์เลยนะคะวรรคกะวรรคกะเกิดจากการออกเสียงผ่านคอเอาเด็กๆคะจับที่คอของเด็กๆค่ะเห็นไหมคะเนี่ยคือคอแล้วเวลาออกเสียงนะคะเห็นไหมคะกะ ขะ คะ คะ งะไหมคะอ่ะมิวสิก กะขะคะคะงะ กะ ขะคะคะงะเห็นไหมคะต่อไปสองค่ะวรรคจะนะคะดูในตารางมหัศจรรย์เลยนะคะวรรคจะเกิดจากอะไร ลมนะคะแทรกระหว่างเพดานเพดานเราอ้าปากก็จะอยู่ด้านบนนี้นะคะเพดานเพดานปากแล้วก็ลิ้นนะคะ นะคะอ่ะออกเสียงนะคะ จะ ฉะ ชะชะยะ มิวสิก จะ ฉะชะชะยะนะคะ อ้าวทำไม นะคะทำไมวรรคจะแล้วถ้านักเรียนอ้าปากล่ะเป็นยังไงไหนลองสิเด็กๆลองทำดูสิคะลูกอ้าปากลิ้นไม่ต้องแตะเพดานนะลองออกสิ ออกได้ไหมเนี่ยอ่ะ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 เห็นไหมมันจะออกไม่ได้นักเรียนไม่สามารถออกเสียงได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรียนจำไว้นะคะว่าถ้านะคะลิ้นต้องแตะเพดานจึงจะออกเสียงได้นะคะอ่ะเราลองมาออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะมิวสิก จะฉะชะชะยะเอ้าจะฉะชะชะยะนะคะเอาละค่ะต่อไปนะคะลองมาย้อนนะคะครูเอสจะให้ย้อนวรรคกะแล้วมาวรรคจะนะคะสองวรรคแล้วเนาะอ่ะมิวสิกเตรียมกะขะคะคะงะจะฉะชะชะยะอีกครั้งหนึ่งกะขะคะคะงะเอ้าจะฉะชะชะยะเห็นไหมคะเราได้สองวรรคแล้วนะ อ้าวต่อไปวรรคที่สามวรรคที่สามคือวรรคตะนะคะตะคือตอปะตะและวรรคตะตอเต่านะคะสองตะนี้นะคะสองวรรคนี้มันออกเสียงเหมือนกันค่ะที่ต่างกันคืออะไรคะลมลมแทรกอวัยวะนะคะที่ต่างกันเล็กน้อยเองนะคะเพราะอวัยวะใกล้กันค่ะเกิดจากอะไรปุ่มเหงือกนะคะแล้วก็ฟันนะคะเป็นต้นนะคะนักเรียนคะนักเรียนลองออกเสียงนะออกเสียงตะนะแล้วเอาลิ้นน่ะไปแตะที่ไหนก็ได้ค่ะ ง่ายออกได้ไหม เห็นไหมคะเราแตะที่ฟันแล้วก็แตะที่ปุ่มเหงือกนะคะอยู่ตรงระหว่างฟันและเหงือกนะคะและปุ่มเล็กๆนะคะที่อยู่ตรงตรงฟันนั่นแหละค่ะนักเรียนขาเรียกว่าปุ่มเหงือกค่ะมันจะเป็นปุ่มเล็กๆแต่ถ้านักเรียนไม่มีฟัน อุ้ยฟันเธอหรอของเธอก็หล่อเหมือนกันออกเสียงได้ไหม ไม่ได้แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเรานะคะต้องมีอวัยวะครบด้วยเอานะคะเรามาลองออกเสียงนะคะออกเสียงวรรคตะกันก่อนนะคะ ตะเห็นไหมคะถะทะทะนะอีกตะหนึ่งค่ะตะถะทะทะนะอ่ะเป็นจังหวะค่ะมิวสิก ตะถะทะทะนะอีกตะหนึ่งค่ะตะถะทะทะนะต่อไป ครูเอจะทวนสี่วรรคแล้วนะวรรคกะวรรคจะวรรคตะและวรรคตะนะคะ music กะขะคะคะงะจะชะชะชะยะตะทะทะทะนะเอ้าตะทะทะทะนะอีกครั้งหนึ่งค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะกะขะคะคะงะเอ้าจะชะชะชะยะตะทะทะทะนะเอ้าตะทะทะทะนะงานนะคะไปแล้วแล้ววรรคสุดท้ายค่ะวรรคสุดท้ายคือวรรคปะเห็นไหมนี่ปะใช้ไว้ว่าอะไรนักเรียนทายซินี่อะไรเนี่ยริมฝีปากริมฝีปากถ้าริมฝีปากเราไม่สมบูรณ์นะคะหรือริมฝีปากใครนะคะอาจจะแบบไม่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 สมประกอบอย่างเงี้ยลูกมันก็จะออกเสียงไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอวัยวะสำคัญไหมลูกสำคัญมากที่สุดเราโชคดีเหลือเกินนะคะที่อวัยวะของเราทำไมครบสามสิบสองประการค่ะเพราะร่างกายของเราอวัยวะของเรานี่แหละค่ะทำให้เราออกเสียงได้ดีเลยทีเดียวนะคะแล้วทีนี้นะคะเรามาออกเสียงวรรคปะกันพร้อมๆกันนะคะวรรคปะอ้าวเห็นไหม ปะ ผะ พะ พะ มะเห็นไหมริมฝีปากเนี่ยติดกันอ่ะทีนี้เรามาดูจังหวะสิคะ ปะผะพะพะมะอ่ะครบแล้วเอาละค่ะนักเรียนตอนนี้นะคะครบทั้งหมดห้าวรรคแล้วนะคะได้แก่วรรคกะวรรคจะวรรคตะวรรคตะและวรรคปะนะคะอ้าวเราจะมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง music กะขะคะคะงะอ้าวจะ ชะชะชะยะเอ้าตะทะทะทะนะเอ้าตะทะทะทะนะเอ้าปะผะพะพะมานะคะนักเรียนขานี่คือตารางมหัศจรรย์นักเรียนจะต้องจำกันด้วยแล้วก็ท่องกันเหมือนที่คุณครูเอร้องเมื่อสักครู่นี้นะคะหัดร้องฝึกร้องให้ได้เพราะจะได้นำไปใช้ในคลิปต่อไปนะคะค่ะก็ฝากเด็กๆให้หมั่นฝึกหมั่นท่องหมั่นจำด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าโดยครูเอค่ะสวัสดีค่ะ